ช่วงนี้ครับเรามาอัปเดตเรื่องราวฟุตบอลในยุโรปกันบ้างนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับมีการแข่งขันในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกครับอย่างแอสตันวิลล่าก็เฉือนเอาชนะโบโลญญาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูเกมฟุตบอลยุโรปถ้วยรองกันบ้างนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบลีกเฟสนัดแรกครับที่สนามวิลล่าปาร์คเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาตัวแทนจากเกาโชเซเรอานะครับเกมนี้มีประตูเดียวเกิดขึ้นครับก็คือนาทีที่ สิบสาม จากจอห์นแม็กกินครับแม้ว่าในครึ่งหลังเนี่ยวิลล่าจะมาได้ลูกจุดโทษ แต่ว่ากองหน้าอย่างโอลิวัตกินยิงไม่เข้าทำให้จบเกมครับวิลล่าก็เฉือนโบโลญญาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับเก็บ สาม แต้ม แล้วก็เก็บชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะครับ โดยนัดต่อไปนะครับในรายการนี้ครับแอสตันวิลล่าจะออกไปเยือนเฟเยโนร์ดครับทีมจากเนเธอร์แลนด์ ส่วนโบโลญญาจะกลับไปเล่นในอิตาลีครับเปิดบ้านเจอกับไฟบวกของบุนเดสลีกาแข่งขันกันในกลางสัปดาห์หน้าเลยนะครับก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลฟุตบอลกลางสัปดาห์แล้ว ทีมที่มีโปรแกรมทั้งแชมเปี้ยนลีกทั้งยูโรป้าทั้งคอนเฟอเรนซ์เนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการนักเตะโปรแกรมกันให้ดี
ครับ
เพราะว่าถ้าบริหารจัดการไม่ดีเนี่ยอาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บได้นะครับนอกจากวิลล่านะครับไปดูผลในยูโรปาลีกคู่อื่นๆกันหน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีลิวครับชนะบรานไป
อืม
สอง ประตูต่อหนึ่งซาวบัวครับแพ้ปอโต้ ศูนย์หนึ่ง ครับ เอฟ ซี อูเทคแพ้โอลิมปิกลียง ศูนย์หนึ่ง กลาสโกเรนเจอร์ครับแพ้เก้ง ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็สตุตการ์ดชนะเซลตาบีโก้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ
นี่คือคู่ที่น่าสนใจในการแข่งขันยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
วันละ เก้า คู่นะนี่เท่ากับว่าแอสตันวิลล่านี่ย้ำแค้นโบโลญญานะ
ใช่ครับ
ถ้าจำมันได้ย้อนไปฤดูกาลที่แล้วนี่ถือว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกลีกเฟสทั้งคู่
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยวิลล่าผลงานดีในลีกเฟสชนะโบโลญญาด้วย แล้วก็ผลงานในช่วงลีกเฟสนี้ทำได้ดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอตามมันต่อ โอ้แล้วไปดูสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณแม็ก
ครับ
สัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ครบ สาม ถ้วยเลยนะครับ
ใช่ครับ
แชมเปี้ยนส์ลีก
อ่า
ยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์
คือสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นการชิงแชมป์ทวีปเลยเพราะว่าฝั่งบ้านเราก็
ครับ อ่า
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
ฮะ
ฝั่งยุโรปก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โอ้โห
โอ้โห
เป็นช่วงเวลาที่ต้องบริหารจัดการการดูฟุตบอลต่างประเทศ
คือนักบอลเนี่ยต้องต้องจัดการร่างกายส่วนแฟนบอลเนี่ยก็ต้องจัดการเวลานอนให้ดีเหมือนกัน
ให้ดี ฮะ ครับ เขาว่าทีมถ่ายทอดสดพร้อมนะแต่ว่าคนดูไหวหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็ต้องว่ากันไปนะฮะ